สวัสดีครับทุกคนและขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับผมในช่วง Review Series Movie เช่นเคยทุกคนเย้ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องนี้เลยนะทุกคนนะ A Tourist Guide to Love นะทุกคนคือแบบอ๋อให้เป็นหนังใหม่ของ Netflix นะทุกคนนี่ไปหาดูกันได้นะครับผม ตอนนี้ก็ยัง on air อยู่นะ แล้วก็อยู่อันดับ แฮชแท็ก แปด หรือว่าอันดับที่ แปด นั่นเองทุกคนนะนี่เลยนะครับผมอันดับที่ แปด นะ ใน top สิบ สิบ อันดับของ หนังดี ของ Netflix นะตอนนี้นะเลยนะทุกคนนะ ไปดูกันนะครับผมคือแบบเฮ้ยเป็นหนังที่ เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดจะให้สรุปรวมเลยก็เป็นหนังแบบ romance นะ แล้วก็เป็นหนังแบบว่าออกแนวแบบ ขายการท่องเที่ยวอ่ะพูดตรงๆคือคือการขายการท่องเที่ยวที่เวียดนามนั่นเองทุกคนประมาณนั้นเออผมก็จดได้เหมือนเดิมนะ <laughs> เอาล่ะก็แบบเฮ้ยมี trick ดีๆในการท่องเที่ยวแบบเยอะมากเลยนะ แล้วก็แบบรวมไปถึงแบบ out of comfort zone นะทุกคน comfort zone หรือความสบายใจตัวนั้นของเราอ่ะต้องลองออกบ้างทุกคนเพราะจริงๆแล้วการท่องเที่ยวหรือ travel เนี่ยนะมันทำให้เราได้เห็นได้รู้ได้อะไรสัมผัสอีกเยอะแยะ แล้วก็รวมถึงตัวเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะทุกคนนะจาก จากการที่เราได้เห็นสิ่งต่างๆ สัมผัสสิ่งต่างๆนะแล้วก็แบบไปเจอสิ่งต่างๆ เจอผู้คนต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็แบบ อืม เขามี คติที่ดีด้วยนะสำหรับเรื่องนี้ก็คือ tourists want to escape life travelers want to experience it นี่ประมาณนี้ทุกคนนะก็คือแบบว่า นักท่องเที่ยวอ่ะเขาแค่จะแบบออกจากชีวิตเก่าๆของเขาเดิมๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบชีวิตที่น่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ว่านักเดินทางหรือ travelers นั่นน่ะเขาต้องการที่จะแบบ experience หรือว่าแบบต้องการสัมผัสจิตวิญญาณของสถานที่ หรือผู้คนที่เขาไปจริงๆเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าสถานที่โบราณหรือว่าแบบสถานที่แบบเป็นการท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตามที่เขาไปต่างๆนะเขาต้องการแบบสัมผัสถึงจิตวิญญาณตรงนั้นจริง ๆ อะไรอย่างนี้ข้อแตกต่างของระหว่างนักท่องเที่ยวกับนักเดินทางทุกคนนะ ประมาณนั้นนะครับผมแบบเฮ้ยดีมากทุกคนคือแบบ แล้วเอาจริงๆพอตั้งแต่ผมดูจบ กลายเป็นว่าผมอยากไปเวียดนามเลยทั้งที่ในหัวตอนแรกคือแบบไม่มีประเทศเวียดนามในหัวนะว่าอยากจะไปอะไรอย่างเงี้ยดูจากอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายูทูบเบอร์อ่ะก็ทำให้แบบรู้สึกไม่ค่อยอยากไปนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยกลายเป็นว่า อยากไปเลยทุกคนคือมุมกล้องคือเรารู้แล้วเนอะว่าแบบอืม เพราะต่างชาติอ่ะฝรั่งเขาทำเรื่องเกี่ยวกับแบบ หนังสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ดีมากอ่ะเออต่อให้แบบมันจะแบบมีสถานที่ที่แบบว่าดูไม่น่ามองก็จริงแต่มุมกล้องของเขาอ่ะเออทั้ง sound ประกอบหรือว่าบทบาทก็ตามมันทำให้เรารู้สึกอยากไปมากอะทุกคนทำให้เราอินไปกับ อารยธรรมวัฒนธรรมนั้นๆนะคือแบบเฮ้ยผมดูจบแล้วอยากไปเวียดนามเลยทีเดียวจริงๆเออคือแบบ ในเรื่องนี้คือเสริมทั้งประวัติศาสตร์นะทั้งอารยธรรมวัฒนธรรมต่างๆ ที่แบบวงเล็บว่าเป็นเรื่องจริงเท่านั้นนะทุกคนนะที่เกิดขึ้นใน ประเทศเวียดนามอะไรอย่างนี้ประมาณนี้แล้วก็แบบเออบางสิ่งบางอย่างเราจะต้องเข้าไปสัมผัสเองนะทุกคนเราถึงจะเข้าใจนะจุดตรงนั้นนะทุกคนแบบ สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆ เพราะว่าแบบอย่างอารยธรรมบางอย่าง หรือว่าแบบสถาปัตยกรรมที่ถูกสร้างมานับพันปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนเราเห็นจากรูปถ่ายหรือจากวิดีโอบางทีเรา เราไม่ได้ไปสัมผัสแบบกลิ่นอายตรงนั้น เราไม่ได้ไปสัมผัสจิตวิญญาณตรงนั้นไปสัมผัสพลังงานตรงนั้นต่างๆ ธรรมชาติตรงนั้น หรืออากาศตรงนั้นน่ะ เราไม่มีทางเข้าใจว่าแบบเขาจะรู้สึกยังไงเนาะจนกว่าเราจะได้ไปสัมผัสเองทุกคนแบบ บราโวมากๆเลยอ่ะเป็นอีกหนึ่งแบบหนังสนับสนุนการท่องเที่ยวที่ดีมากๆเลยจริงๆ แล้วก็บวกความโรแมนต์เข้าไปด้วยที่แบบก็เดาทางง่ายอยู่แล้วเนอะว่ามันจะจบยังไงอะไรอย่างงี้แล้วแบบ เรื่องมุมกล้องเรื่องอะไรสถาปัตยกรรมนี้แบบเขาได้จริงๆทุกคน ไปชมกันนะครับผม ทุกคนขอเสริมอีกนิดนึงเท่านั้นนะครับ เพลงประกอบเรื่องนี้ดีมากเลยทุกคนอ่ะทุกคนสามารถหาได้จาก Shazam มาทุกคนนะ ประมาณนี้ แล้วก็แน่นอนว่าอย่าลืมนะครับผม นี่เลย Spotify เขาก็มีเหมือนกันนะทุกคน ผมก็โหลดมาแล้ว เตรียมฟังทุกคนคือแบบว่าเพราะมากไพเราะมากคือแบบเพลงที่เขาหามาประกอบอะนอกจากเป็นเพลงที่เป็นไม่ว่าจะเป็นเพลงสากลหรือเป็นเพลงเวียดนามเองก็จริงก็คือแบบเฮ้ยเลิศอ่ะดีมากเลยอ่ะดีกว่าที่แบบเคยคิดเอาไว้อีกเอาจริงๆทุกคนมันแบบเพราะมากๆเลยอ่ะอยากให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมแล้วถ้าเกิดใครที่ไปชมมาแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์กันบ้างทุกคนนะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อีกเนาะกดไลค์กดแชร์แล้วรบกวนกด follow ด้วยนะทุกคนนะบ๊ายบายครับ